ใช่อยู่ต้นไม้เลย
ไม่บอกกันให้รู้ลักษณะไปไง
โอ้โหแล้วกูเป็นอันนี้อย่างใหญ่
ที่หายแล้วไปด้วย
โอ้โหกูอย่างใหญ่
ยากเลยอ่ะ
พี่นี่อย่างใหญ่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำงี้ได้ไหมเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 นะทุกคนดูนะ
ไหนไหน เฮ้ย เอ้ยเนียนเนียนเออเนียนอยู่เนียนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
ใช้ได้
เราอยู่ใกล้ๆกันไว้ไหม
เราจะได้เห็นกันเนาะ
เออเล่นกันละกันผมเนี่ยอยู่แบบ เฮ้ย
โอ้โหน่ากลัวอ่ะ
ผมบอกเลยเดี๋ยว ผมนี่มีสีด้วย
พี่ให้โดดข้ามกำแพงเล่นทำไม
อ๋อพี่ไอเช็คเช็คหมด
เชี่ยมันบังคับกูเปลี่ยนว่ะ
ชิบหายแล้วทุกคน พี่ผมเปลี่ยนแล้วผมไม่เนียน
เฮ้ยขนาดพี่เปลี่ยนพี่ยังเนียนเลยอ่ะ
ตายดี กูตายดีกว่า
เกณฑ์เกณฑ์เห็นไฮไลท์ในแบบไม่ได้
บอกเลย โดนบังคับ
โอ้
ดีกว่าลูกนี้
โอ้โอ้เลือดลดเลือดลด ตัวละเออ
เฮ้ยกินไหม
อันซ้ายแม่งก็สะพานอันขวาแม่งก็ไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
พี่ผมเคยได้ไหม พี่เด็กผมเคย
น่ากลัว
ชิบหายละ
เฮีย
นั่นไง
อย่าอย่าทำน้อง
เฮีย เฮีย
เล่นซ่อนแอบมันก็ยากนะพี่ไอ้ โอ้ มันโดดสูงขนาดนั้นเลยจริงเหรอ
ทำไม ทำไมเขายิงโดนกูแต่เขายิงไม่โดนเคนวะ เฮ้ย
เอาเว้ยเอาเว้ย
ของเคนเนียน
เอาเว้ย
ของเคนเนียนกว่าพี่
บอกแล้วจำภูมิภาคดีๆพี่ไอ้จำภูมิภาคดีๆ
พี่ไอ้ โอ้เคนโน
เอาไงไง ไง ไง ไงหลังอ้าวไม่ได้
อ่ะ
มันมันคือระเบียงที่ผมขึ้นไปเกาะเมื่อกี้พี่ไอ้
เนี่ยทุกคนนะพี่พี่พี่ฟุกอยู่โล่งโจ้งหมดเลย
ทำไมป้วนเปี้ยนแถวกูบ่อยวะ ทำไมอยู่แถวกูบ่อยแล้วกูโดนสองทีเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ใกล้พี่ไอ้อยู่ใกล้พี่พี่ฟุกจำไว้พี่ไอ้เฮ้ยจำไว้พี่ไอ้อยู่แถวร้านกาแฟ เฮ้ยเฮ้ยของเปลี่ยนแล้วของเปลี่ยนแล้ว
กูต้องเตรียมเปลี่ยน
โอ้โหชิบ
มาเลยพี่ไอ้
ของ
หายละ
กูต้องเตรียมเปลี่ยนของ
เฮ้ยโหอยู่โคตรใกล้พี่ไอ้อยู่โคตรใกล้พี่ไอ้ไป
โอ้พี่ไอ้โดนแน่
โอ้
เลย
อะไร
พี่ไอ้
อะไรตรงนั้นอะอะไรอะโอ้โหไม่เห็นเลยนะโอ้โห
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงฟุกฟุกแช่กล้องไว้แช่กล้องไว้ไม่ต้องดูไม่ต้องหันมาทางอื่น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 เพราะว่าถ้าเกิดหันมาทางอื่นเดี๋ยวเจอกู
โอ้โห มองมองมองใหญ่เลยอะใครวะน่ะ เหี้ย
อืม
พี่เนยคิดว่า
เห็น หนึ่ง
เฮียชิบหายเลย
อ้าว ตกใจหมดเลย
พี่เนยโอ้ยพี่เนยพี่เนยเก็บแตกแล้ว
โอ้โหเดวโคตรเนียนเลย
โอ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยโคตรใหญ่
เคนมึงโคตรไม่เนียนอะ
เฮียดี
เหมือนกูดู เหมือนกูดู Transformer อยู่อะ
ใบกระดาษนี้นี่ล่อซื้อกูปะเนี่ย
ไม่เลยไม่เลยเพื่อน
ไม่
กู
อยู่ไกลขนาดนั้นเนี่ยพี่เห็นแล้วเว้ย
กู เอาแล้วกูบอกเลยรอบนี้กูเนียนมากเนียนที่สุด
โน่
ว้าวได้เป็นคนหาอีกแล้วนะ
เดี๋ยวนี้โอ้โหร่มเย็นโอ้ยร่มเย็นเลยเพื่อน
ว้า
โอ้โห ใช้ได้เลย เฮ้ยใช้ได้เลยเนี่ย
พี่ไอ้กับพี่เนแม่งอยู่ใกล้ชิบหายเลย
โอ้เขาเรียกว่า stealth เว้ยเราต้องเปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆ
ของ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 เนเปลี่ยนได้พี่นี่แบบชิบหายเห็นนี่ก็
พี่ไอ้ไปแทรกตัวตรงนั้นเองผมช่วยไม่ได้ คือแต่ตอนเนี้ย ผมต้องรีบเปลี่ยนเพราะว่าถ้าเกิดมันต้องเปลี่ยนของเนี่ยมันจะเด่นเกินไป
เออ
พี่ฟุ๊กผมบอกได้เลยพี่ฟุ๊กผมบอกเลยว่าสองคนนั้นน่ะ ชอบกาแฟมากเลยอ่ะ
อีกแล้ว
นี่เนียน
จะไปแล้ว
ชิบหายแล้วเราต้องเปลี่ยนของแล้วพี่ไอ้ดูไว้เพื่อนดูไว้ดูไว้ดูไว้ พี่ไอ้มันไม่ยอมเปลี่ยนพี่ไอ้มันรอเวลาหมุน
วิ่งใหญ่เลย
อ่า
พี่ฟุ๊กพี่ฟุ๊กผมจำผมจำยอมจำนนได้ไหม
มอบ
ต้องหายเจอเลย
ไอ้ยี่หัวหัวไม่ทะลุเพดาน
เออก็ได้ไงเอ้ยไม่มันรู้ยัง
ออกประตูได้หรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยน่ะ
โอ้ย มาเลยพูดมาพูดมาพูดมา
พี่ดูของผมก่อน
เอาแล้วเอาแล้ว เออ เฮ้ยเรา
ว้าวพี่ไอ้
ทุกคนใหญ่ขึ้นไปหมดแล้วเราต้องใช้โอกาสนี้ในการเดิน
เอาตรงๆก็เตือนนะ
อ่าพอบอกพอพอบอกแป๊บเขาหันหันหลังกลับมา
แข็ง
พี่กำลังมาหาทุกคนพี่กำลังไปหาทุกคนพี่กำลังไปหาทุก
โอ้โห
มามามาพี่รู้ไหมพี่เนพี่เนขึ้นไปกระโดดบนกล่องนั้นได้นะข้างๆทาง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 ซ้ายผม
คน เสียงอะไรเสียงอะไรตกใจ
เฮ้ย best is real the best is real
เออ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 เคนเคนเคนกับพี่ฟุกเคนกับพี่ฟุกคือเนียนมากอ่ะ
พี่ฟุ๊กพี่
เนียนกว่านี้ไม่มีแล้ว
มันประกอบร่างกันแล้วมันเนียนเฉย
ชิบหายแล้วทุกคน
three two one
อ้วน
น่ะแล้วมันก็ต้องเลือกของแกล้งกูตลอด
go กู
โอ้
เกลียดเลย
เฮียอะไรเนี่ยทุกคน
แมท โอ้ย ยาย ยายพลาดแล้วในขณะที่ผมวิ่งหนีทุกคนได้วิ่งหนีหายไปแล้วยาย
โอ้ยิงเช็คด้วยเหี้ย
ไม่ทันแล้วยายยายหมดวิ่งไล่ผมเขาไปกันหมดแล้ว โอ้โห
มีควันมีควันโอ้โห อุ้ยโดดที่สูงที่สูง
ไปโดนได้ไงวะ เอาแล้วเขาเช็ค
เอาเอาเอา เลือดออกเลือดออกเลือดออก
หายเลย ผมก็อยู่
นี่กูไม่น่าพูดเยอะเลยพี่ขอโทษเคน
พวกพี่ พวกพี่แม่ง
กูว่ากู
ฮะ
กูว่ากูแพ้
โอ้ยไอพี่ไอ้
กูว่ากูแพ้แล้วล่ะเพื่อน กูว่ากูแพ้แล้วล่ะ
พี่เดย์พี่ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
กูว่ากูแพ้แล้วล่ะเพื่อน
พี่ตรงนี้ได้พี่ตรงนี้ได้พี่เนได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้จริงๆเข้ามาเข้ามา
ทำไมอ่ะเพื่อน นายจะต้องเป็นอะไรที่อ่าหลบซ่อนยากแน่นอน
ฮึบ ฮึบ
ได้อยู่ได้อยู่
ฮึบ อ้า
มีฮึบกันด้วยเยอะ
Remaining. Nine, eight,
เอ้ยไปโอ้ย ไป
six, five. ของในนี้ก็เนียนนะ
ผมบอกแล้วพี่เน
ถ้าเนียนก็ชอบเอไป
เออเคนช่วยพี่ไว้
ผมช่วยพี่เน
วิ่งไม่ได้เนี่ย
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกู
เอ้
กูว่าแล้วกูก็ว่ากูติดบั๊กเหรอ
มันเดินขึ้นมาบนตัวกูแล้วมันก็ล่วงสะพานลงไป
ทำไมอ่ะ
นี่พี่เนดูของผมผมคือดิวโด
ไหน อุ้ยเหมือนเลย ยี่สิบวิสุดท้ายเหรอ
ไม่ไม่พี่อย่าผมรู้ว่าพี่จะพูดอะไรอย่า
ไงก็ถามไปเฉยยี่สิบวิสุดท้ายจะได้ช่วยใบ้ไง ทำไมมันเดินมาเหมือนมันรู้วะ
ทำไมทำไมเลือกเข็นรถเนี่ยอ่ะ
เหี้ยเอ้ย
ยังไม่ทันใบ้เลยเลยพวกเดินมาเหมือนมันรู้อะ advance เฮ้ย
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 อ่ะอันนี้ดูง่าย
ไม่มา
แล้วว่าทุกจุดอะแล้วบางช่วงอะผมเห็นต่างปุ๊บยิงเลย
เฮียพี่ฟุก hunter god
อันนั้นมันดูง่ายนะเอาจริง
ไม่ ไม่ธรรมดา
ไม่มันดูง่ายมันแบบ
hunter god <laughs> โคตรเนียน
ไม่ได้จะถึงเวลานะ
Remaining. Nine, eight, seven, six, five, four,
Four
three,
three
two,
two
one.
one เอ้ย
บอกแล้วทริคง่ายๆเอาภาพเก่ามาซ้อนทับแล้วจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่
สาร
โอ้ my god
อย่าทำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เสียวเสียวสันหลังกูรอดได้ยังไงกูรอดได้ยังไง เงียบทุกคนเงียบไอ้สองคนไอ้สองคนนั้นเงียบเลยนะเงียบเลยโอ้เงียบกิ๊บ
ไอ้ ก็เราไม่เห็นใครเลย
โอ้ยของเนมันสยองเลยกู
บอกเลยว่าผมจะอยู่ที่เดิมผมจะไม่เดินแล้วผมจะไม่กดคลิกขวาด้วย
แล้วถ้าเป็นเรือ แล้วถ้าเป็นเรือล่ะเพื่อน
ชิบหายไง
ใหญ่จัดจัดล่ะเพื่อน
โอ้ โอ้ยนึกว่าโฆษณาแต่เราเรารับปากไปแล้วว่าเราจะไม่เปลี่ยนที่เราจะไม่กดคลิกขวาด้วยเพราะฉะนั้นเราจะอยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่าเราจะโดนยิงเราจะโดนยิงด้วยความภาคภูมิเพราะเป้าใหญ่ขนาดนี้ยิงยังไงก็โดนเพื่อนมันเอาภาพพรีวิวมาหลอกกูอะกูนึกว่าอันนิดเดียว
โดดเด่น โอ้ไม่ต่างกันเลยความรู้สึกเดียวกัน
แม่งเบิ่มเบิ่ม
เริ่มเพิ่มอ่ะ อืม ไหนๆเราก็อยู่ไกลแล้วพี่ใบให้เลยแล้วกันพี่นั้นคือ พี่นั้นคือต้นสีเขียวเขียว
อ้าวทำไมเนทำไมเนมันสุดยอดอยู่ เสียงฟุกยังปกติ
เยี่ยมว่าใครไม่เจอเลย
โอ้
อยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ยรอเนี่ย
ไป
โอ้คือคือพี่อะ พี่
เฮ้ยของของเนมันใหญ่ด้วย
พี่หัวใจจะวายตายเคน
เกมไว้
ได้ใหญ่ได้ใจอ่ะถ้ายิงก็เองก็โดนอะไร
โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้ โอ้
นะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเขาจะไล่ยิงแล้วอะ
เราไม่สนเรื่องแต้มเพราะฉะนั้นเราจะเดิน
นี่
<laughs>
มันใช่จริงด้วยคือผมยิงไปแล้วทำไมมันไม่ติด damage สักทีวะอะไรเงี้ย แบบเมื่อกี้ยิงไปแล้วแบบเอ๊ะทำไมเลือดกูไม่ลดวะอะไรเงี้ย
เคน เคนเคน เคนในนี่เคนยิงโดนขื่อ เคนเคนยิงโดนขื่อขื่อของกำแพงจริงๆที่มันทะลุผ่านตัวพี่ออกมา
ฮัลโหลฮัลโหล